มาพี่น้อง เข้ารอบบ่ายบัดนี้ พากันไปเลือกตั้งมาแล้วก็หิวข้าวซะแล้ว
กินข้าว
ได้หยังกิน
เด้อ
ป้า แม่นหยังล่ะแม่ คือเป็นตาแซ่บแท้
โอ้ย อ่อมน่องเลยนี่
อ่อมน่องงัว ปาดโธ่ แนวหากินยากตัวนี้ บ่แม่นสิได้กินง่ายๆ เด้ พี่น้อง ปาด มื้อนี้แหม
โชคปาดเนาะ
พี่แต่แนวกินแซ่บๆ พี่น้อง ตำบักหุ่ง ลาบ เอ้ย บ่แม่น ต้มเป็ด อันนี้แม่ถึงบ่เฮ้ย
บ่ค่อยกิน ทอดปลา
ทอดมัน ทอดปลา
ทอดมัน
ส้มผัก มาแม่พ่อ มากินอีกแม่ ป๊าด พี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ มื้อนี้แนวกิน วาย
ตักชูรสนะ
เฮ้ย ไปเอาอันนั้นมาให้ไว้นะ จะได้ลุกเหรอ ขากล่องนี่ ขากล่องในเฮียน มา มาพี่น้อง พากันไปอั่น โอ้ย พากันไปอั่น เลือกตั้งแล้ว เลือกตั้งบ่มีหยัง มิดซีรีอยู่พี่น้อง มิดซีรีอยู่ <laughs> เดี๋ยวมาหาข้าวกินเองนี่
พริก งานเราปลูก
เอา หญ้าน่ะ หญ้าปลูก บักหุ่ง
ทางสุก ก็บ่ทัน
กับหมากพริกหลอ เออ กับผักชีจีน ขากล้อง เอาไว้แล้วเป็น กับผักเลือกตั้งแล้วเดี๋ยวบักหุ่งกับหมากพริกกับผักชีมาพี่น้อง ป๊าด แนวกินเฮามื้อนี้แหม โอ้ยโอ้ย มาพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
จั่งใดบัดนี้มาบ้านแต่ละเทื่อ
<laughs> เจริญอาหาร มีแต่แนวแซ่บๆ ว่าติ
มีแต่แนวเจ้าบ่เคยพ้อแล้ว
<laughs> ขนาดมุมกว้าง มา มาพี่น้อง เออ เอา ยับเอากัน <laughs> สิว่าสิกินได้ เอา ก็ตำบักหุ่ง
เอาไปหาอันไอ้นั่นเนี่ย
เอาตำบักหุ่งมาพี่ เจ้าบ่กิน
บ่เหลียว
เอานี่
เอาวางลงนำกันนั่น เสียงปลากับอะไรนี่ ให้ก็สิได้พาเขา หายาก
เอามาพี่น้องบาดนี้ไปกินข้าว ปึ๊บ เอา อะโธ่ มีแต่แนวแซ่บๆ ใช่ปะ ตำบักหุ่งใส่มะกอกมันก็แหลมทำ กินซิมทอดมันหน่อยนะ
ปลาจางสิเดี๋ยวบ่
ปลาลีเหรอ
แบบ
ก็พริก
จะจางเนี่ยอยู่ เดี๋ยวแต่ว่าพอดีขึ้นวาง <coughs> จางพอดี เตรียมไปให้แม่นี่
ครับการ
เอาทำได้
เรียวลูก
อันนั้นล่ะอันนี้ก็มูมัน
ตอนข่อยเอามาอยู่เด้อ
เออสิติดไปทางไหน
เนี่ย
ก็ยังดอก
แม่บักน้ำนี่
ป๊าบบักพริก ไอ้ย่าน
โอ้ เอาพริกยา โทษโทษโทษ อู้แต่ว่าเราปลูกก็สิงามคักอยู่นี่เบิ่งพี่น้องบักพริก
อุดมสมบูรณ์ น้ำบืดเนาะ
เจ้น้ำหลายเจ้
น้ำห้วย
น้ำเพิ่นบ่อึด
แม่มกินหอยบามได้ว่ะ
เนาะ
มันต้นนานมากเหรอลูก
ที่หยังอยู่มันไปส้มสวนแม่เขาเขาเลยรู้
คือว่าจะไปยามไปน้องผู้ใด
แม่น
ว่าเงินไผรู้กันเยอะอันโอ้โห
ทางบ้านสมสนุกมาครับ
สิได้ย้ายบุญนี่นะ
ครับ
บางคนสนุกบ่ระบือ
สมสนุกบ่ระบือ
บ้านสมสนุก ไปสิมาเดเดบ่ถึงไปเดมาไปเดบ่ปลาก็แซ่บไว้
ยายสาวก็บอกถ่ากินด้วย
มา
มั่วเราบอกลูก
เดี๋ยวนี้นะ
ครับ บอกคนที่ปั่นมา
เลยตัวแม่ตัวทึก
เป็นแม่
บ่ทันบอกเนาะบ่น้อง อ้าวตัวมันแซ่บ
ไม่เอา
เขาสิไปเบิ่งนาเขาเขาอยู่ที่อยู่บ่ระบือ
ข่อยว่าวางสั่นละข่อยยังจื่อๆบ่ได้มันบอกข่อยฟังอยู่ จงไว้ให้มันนำบ่มันสิเอาปลาไปทอดอยู่สารคาม
เออเป็นจ้านะคือร่วงตัวมันไม่น่ากินนั่นแกก็ไม่รู้ว่ากินกับปลาเดียว
ถ้าเมื่อมาถึงกันเดียวมีตัว
อ่ะพอ
กิน
เอาว่าปลาเดี๋ยวลองเบิ่งเสียงแซ่บ
แซ่บตัวแซ่บปลาจ้ะ
ๆ นี่เลย ถ้าอะไรอยากกินก้อนหมูกัน วินัย ให้กิน กินก้อนหมูดีไร กินลาบเป็ด แต่ก็แต่กินของเขาคนเดียว
อืมของมัน
ยังว่าสิกินอัน อากันนี้ก็สิ
มาแล้ว <laughs> พอดีเลย
มันคือมาก
หมกฮุ่งเราก็ปลูกง่ายๆ ของคนก็เป็นหน่วยว่ะ
ของกูกะไว้มันกำลังเกิดอยู่ตัวจริง
ประกาศเราเต็มนานด้วยแล้วว่า ลกไปให้ใช้สันผมเนี่ย โอ้ตีกันบักหลาย
ปัน มากินข้าวเด้อ
นาฬิกาสูคือเดินตรงแถวอัน
มากินข้าว
นาฬิกา
แซ่บแซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ มาเบิ่งแนวกินตัว
ซื้อร้านใด ซื้อร้านใด นาฬิกาคือมาชมจังหวะแท้
มันก็หาลงมาให้
มันจะแบบให้พูดจ้ะ
เจียวให้ ตัวมัน
ไปเอิ้นบ่มาเลย มาเทื่อเดียว มาเทื่อเดียวไปอาลาด
เอาเก้าอี้ลงมาพุ่น
ไป
เรียน
อืม
เอิ้นแม่
เอิ้นมา มันบ่มา มันมาเทื่อหนึ่งแล้วมันไปอีก
นั่งร้อนคอ
ที่จะไปหาเงินมั้ง
ป้าหุงอยู่ กูไปว่าหั่น
แกบอล
เก้าอี้ละ
เก้าอี้อยู่เทิงรถ
เรื่องสมบ่
นั่งไปรถ
นี่เป็นกวางก็ดีนะตัวมัน
กินเบิ้งทอดมัน อีกแท่งหนึ่งเลยค่ะทอด
แม่นให้ก็สิยอมกินเดินนี่
เดี๋ยวครับเตรียมมา
ปลากล้องเลยป่ะ
เดี๋ยวได้เอามากินน้ำแล้ว
ฮะ
จะเตรียมแล้วมาแล้ว
หน้าว่า ไปไหนเอ้ย เจ้าเมียบ้านเจ้าได้บ่
บ่
บ่ได้หยังเลย
ดังแต่บ่ระเบิดอะเพิ่นว่า
เฮ็ดถึงหน้าหน่อยค่าทีแล้วเนาะ ไปตลาดไปซื้อไผ่หญ้าค่า
ผัวมันมาอยู่ที่ไป ผัวมันใหญ่ไป
แต่มาเลยแล้ว
มาคุณ
บ่ใหญ่แต่ว่าบ่ปอกบ่ปาก นั่งเอาอย่างเดียวเลย บางนั้นก็ได้ ที่ซอยบีบข้อไว้ห้ามบอกว่าจะนั่งเอาซื้อ
ถามบอกว่าอย่าว่ามันย้ายไป
อ๋อ ผมไม่มีสิทธิ์ครับ โทษนะครับปล่อย
คน คนแม่ตี
แม่
คนแม่ตี
เออ อีปล่อยมันสอนมวยไว้ดีอยู่
สอนแค่